สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้นิ่มจะมา ทำอะไรใช่ไหมคะ อากาศหนาวหนาวหนาวมากจริงๆ หนาวหนาวแบบนี้อยากกินอะไรร้อนๆนะคะ ก็เลยคิดว่า มีกล้วยหอม อยู่ก็เลยจะทำบวชชีกล้วยหอม มันอาจจะไม่เหมือนบวชชีกล้วยน้ำว้าบ้านเรานะคะ ก็ มาลองทำดูว่ามันจะอร่อยเหมือนกันไหมนะคะ ของที่เราจะต้องเตรียมก็คือ1กะทิกระป๋องค่ะ ที่นี่มีกะทิกระป๋อง เกลือน้ำตาลนะคะ นิ่มก็จะเอากะทิลงก่อน คือเราไม่ต้องต้มให้กะทิแตกมันมากนะคะ นิ่มก็จะหั่นกล้วยลงเลย ไม่ได้ กล้วยนิ่มจะไม่ได้แช่น้ำปูนนะคะ เพราะอะไรเราไม่มีน้ำปูนที่จะมาแช่ให้กล้วยมัน ออกมาแข็งนะคะ มันก็จะนิ่มๆนิดนึง แต่ขอยังไงขอให้มันเป็นกล้วยบวชชี มารอดูกันว่าเป็นแบบไหน นี่คือกะทินะคะ เอาออกมาก็เป็นแบบนี้นะคะ เทไม่ลง เทไม่ลง เทไม่ลงนะคะ เพราะอากาศมันเย็นมาก อากาศมันเย็น มันก็เลยจับตัวกันแบบนี้นะคะ ก็มาดูกัน ต้องใช้ช้อนนะคะ โอเคนะคะ กะทิแข็ง ต้องใช้ช้อน ช่วยเอาออกค่ะ ว้าว จะเป็นให้นิ่มไหมคะ เรามาลอง รอชมกันนะคะ โอเค นิ่มก็จะใส่อะไรต่อใช่ไหม ในกะทินิ่มก็จะใส่เกลือเลยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เกลือ น้ำตาล <laughs> น้ำตาลไม่รู้เท่าไหร่นะแต่มันจับตัวเป็นก้อน ก็เอาใส่ลงไปแค่สอง ก้อนแบบนี้ ก็คือไม่ต้องให้ไม่ให้กะทิแตกมันเยอะนะ เพราะว่า กลัวมันไม่อร่อย กลัวมันไม่อร่อย เหมือนกล้วยน้ำว้าบ้านเรานะคะ ก็ทำไฟอ่อนๆนะคะทำไฟอ่อนๆให้กะทิมันละลาย เดี๋ยวนิ่มจะหั่นกล้วยลงเลยนะคะ ก็เอาตามที่เราชอบเนาะก็คงประมาณนี้ ให้มันใหญ่นิดนึงเพราะว่า กลัวมันเละ พอดีกับ เราไม่ให้กะทิมันแตกมันมากนะคะ พอกล้วยร้อนเราก็เอาขึ้นได้เลย ดีนะคะที่กล้วยตัวนี้มันยังแข็งอยู่นิดนึง มันก็ ไม่ได้กลัวว่าตอนที่เราต้มเสร็จนะเนี่ยกลัวมันจะเละอะ เพราะความอยากนะ โอ้ยเราก็ใช้อุปกรณ์ที่เรามีนั่นแหละค่ะ มาทำ แล้วนิ่มก็จะเอามันม่วงลงไปด้วยนะคะ มันม่วงนิ่มเอาลงทีหลัง มันจะไม่สุกทันใช่ไหมนิ่มก็จะเอามันม่วงเนี่ย ไปเข้า เครื่องอบก่อนนะคะ ให้มันนิ่มนะคะ ยังไงคะ เนี่ยนิ่มเอามันลงไปแล้ว เดี๋ยวเปิดไฟ เพราะตะกี้นี้นิ่มปิดไฟเอาไว้นะคะ แล้วก็ มันสุกแล้วนะคะ เพราะว่านิ่มเอาเข้า ไมโครเวฟ เอาเข้าไมโครเวฟนี่สุกแล้วนะคะ แล้วเราก็มาต้มให้เขาเข้ากับน้ำตาลกับเกลือนิดนึง ก็เอาออกมากินได้แล้วนะคะ ก็ได้กล้วยบวชชี กล้วยบวชมันนะคะ ทำครั้งเดียวได้กิน2อย่างเลยค่ะ สีสันเขาน่ากินไหมคะ มันม่วง มีแต่กะทิล้วนๆค่ะ ไม่แตกมันนะคะ นิ่มจะไม่ทำให้กะทิแตกมัน โอเค มาชิมดูรสชาติกันนะคะ ว่าน้ำกะทินิ่มเป็นแบบไหน หวานนิดนึง เดี๋ยวขอใส่เกลือนิดนึงนะคะ โอ้ใส่น้ำตาลแค่นิดเดียวเองหวาน โอเค เพราะว่ากล้วยเขาหวานอยู่แล้ว กล้วยเขาหวานมากจริงๆ <laughs> นะคะ โอเคนะคะ โอเคค่ะ มันเราได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ใส่ถ้วยแล้ว เดี๋ยวไปทานกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ใครสนใจก็นำไปทำรับประทานได้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ